I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สตีฟแม็กมานามานไม่เชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญาคว้าตัวกาบี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาในดีลของกาบี้สตาร์กองกลางในวัย 17 ปีของสโมสรบาร์เซโลนาที่มีข่าวว่ากองกลางทีมชาติสเปนรายนี้อาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและต้องการหาความท้าทายใหม่ๆยังลีกต่างแดนโดยมีลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเป็นไปได้ที่กาบี้อาจจะสนใจย้ายมาร่วมทีมด้วย แต่การที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวกาบี้เข้าสู่ทีมนั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 41.6 ล้านปอนด์หรือราว 50 ล้านยูโรก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดก็ได้มีบทสัมภาษณ์ของสตีฟแม็กมานามานนะครับซึ่งเป็นอดีตจอมพริ้วของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาจำนวนมหาศาลนี้เพื่อคว้าตัวกองกลางในวัย 17 ปีรายนี้มาร่วมทัพ และหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวกาบี้เข้าสู่ทีมได้จริงๆแล้วนั้นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาอื่นหรืออาจจะเป็นปีหน้าแต่ไม่ใช่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เท่าที่ผมติดตามในดีลนี้มาโดยตลอดผมยังมองไม่เห็นถึงความจำเป็นอะไรเลยของลิเวอร์พูลที่จะต้องไปทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพโดยตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีนักเตะ ในตำแหน่งกองกลางฝีเท้าดีอยู่ภายในทีมมากถึง 7 คนและมีหลายคนที่กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมดังนั้นกาบี้หากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าผมคิดว่าเขาจะไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงจากผู้เล่นกองกลางชุดปัจจุบันได้อย่างแน่นอนและประกอบกับตอนนี้กาบี้เพิ่งมีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นไม่แน่ว่าเขาอาจจะถูกส่งลงเล่นในทีมชุดเยาวชนลิเวอร์พูลแทนที่จะได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เหมือนกับที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาในเวลานี้ หากคุณยังจำกันได้ลิเวอร์พูลก็เคยคว้าตัวมาโกกุยิตมาร่วมทีมในฐานะดาวรุ่งพุ่งแรงแต่กุยิตไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ได้และต้องถูกปล่อยยืมตัวหลายฤดูกาลจนในที่สุดก็ต้องถูกขายกับปอร์โต้เมื่อฤดูกาลก่อนโดยเหตุผลที่ผมมองและพูดถึงในครั้งนี้มันไม่ได้บอกว่ากาบี้นั้นไม่เก่งแต่มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมต่างหากเพราะลิเวอร์พูลก็มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งในทุกตำแหน่ง และหากลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินค่าฉีกสัญญาถึง 41.6 ล้านปอนด์ในดีลนี้ผมก็มองว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยและการย้ายทีมในดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงตามที่สื่อจากทางฝั่งสเปนพยายามตีข่าวเชื่อมโยงระหว่างกาบี้กับลิเวอร์พูลดังนั้นผมฟันธงเลยว่าการย้ายทีมของกาบี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ เจอร์เก้นคล็อปรับคงคิดถึงศึกดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์หากทอฟฟี่ตกชั้นในฤดูกาลนี้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับเปิดใจก่อนลิเวอร์พูลลงสนามในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในวันอาทิตย์นี้โดยยอมรับว่าคงรู้สึกใจหายหากคู่แข่งอย่างเอเวอร์ตันต้องตกชั้น เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าคงคิดถึงศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์หากคู่ปรับร่วมเมืองอย่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันต้องตกชั้นไปจริงๆโดยศึกดาร์บี้แมตช์หนนี้จะเตะกันอีกคำรบในวันที่ 24 มีนาคมซึ่งลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านในเกมนี้ปัจจุบันลงสนาม 32 นัดชนะ 23 เสมอ 7 แพ้ 2 เก็บไป 76 คะแนนรั้งรองจากฝูงและกำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ขณะที่เอเวอร์ตันนะครับแข่งไป 31 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ไป 18 มีอยู่ 29 คะแนนนะครับอยู่อันดับที่ 17 ต้องเร่งหนีการตกชั้นเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าแน่นอนว่าผมจะคิดถึงมันผมคิดว่าเราทุกคนคุ้นเคยกับการที่2สโมสรในเมืองนี้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากและต้องพบกับโปรแกรมที่หนักต่อเนื่องตลอดเวลาแต่เราก็รักในสถานการณ์แบบนี้ ขัดใจตัวเองรูนี่เปิดเผยแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือลิเวอร์พูลใครจะเข้าป้ายบัลลังก์แชมป์ หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นเวนรูนี่นะครับกุนซือของดาร์บี้เคาน์ตี้ให้ความคิดเห็นเรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้โดยระบุว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายแซงเข้าป้ายเป็นอันดับที่ 1 แม้จะจริงตนอยากให้แมนเชสเตอร์ได้มากกว่าก็ตาม เส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นไปอย่างเข้มข้นโดยทั้งแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลต่างเหลืออีก 6 เกมให้ลงเล่นซึ่งทางเรือใบสีฟ้ามีคะแนนนำหน้าหงส์แดงอยู่แต้มเดียวเท่านั้นต่อเรื่องดังกล่าวเวนรูนี่อดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวให้สัมภาษณ์กับบีนิสแมนสปอร์ตโดยเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลจะแซงหน้าแมนเชสเตอร์คว้าแชมป์เพราะดูแข็งแกร่งมากกว่าแต่ลึกๆแล้วตนก็อยากเห็นเรือใบสีฟ้าได้แชมป์นะครับ ผมไม่อยากให้ทั้งสองทีมได้แชมป์หรอกนะครับแต่มันแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีทีมใดทีมหนึ่งได้แชมป์ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาจจะเป็นฝ่ายได้ไป ผมคิดว่าพวกเขาดูแข็งแกร่งมากๆในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาและผมก็คิดว่าชัยชนะในรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพนั้นส่งผลต่อเรื่องนี้และสภาพจิตใจดังนั้นผมรู้สึกดีว่าลิเวอร์พูลจะตัดหน้าได้และหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะผมอยากให้ซิตี้ได้มากกว่า แฮมิลตันเปิดใจหลังร่วมหุ้นอดีตประธานสโมสรลิเวอร์พูลเทคโอเวอร์เชลซี แฮมิลตันนะครับนักขับฟอร์มูล่าวันดีกรีแชมป์โลกถึง 7 สมัยเปิดใจหลังควักเงิน 400 ล้านสนับสนุนอดีตประธานสโมสรลิเวอร์พูลเทคโอเวอร์เชลซี หลังจากมีรายงานมาว่าลูอิสแฮมิลตันนักขับฟอร์มูล่าวันเจ้าของแชมป์โลก 7 สมัยควักเงิน 10 ล้านปอนด์ราว 4.400 ล้านบาทเพื่อหนุนหลังกลุ่มทุนเซอร์มาร์ตินบอสตันอดีตประธานสโมสรลิเวอร์พูลเข้าเทคโอเวอร์สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ล่าสุดลุอิสแฮมิลตันนักขับรถสูตรหนึ่งในวัย 37 ปี เปิดเผยกับ Sky Sport ไปว่า ผมเป็นแฟนฟุตบอลมาตั้งแต่ 4 ขวบจนถึงอายุ 17 ผมอยู่ในทีมฟุตบอลของโรงเรียนมาโดยตลอด และได้ลงเล่นหลายเกมเลยนะ แต่เมื่อผมยังเด็กทุกคนก็มีทีมที่เชียร์ต่างกันออกไป บางคนก็เชียร์สเปอร์ บางคนก็เชียร์แมนยู ผมจำได้ว่าผมลังเลว่าจะเชียร์ทีมไหนดี พอกลับมาถึงบ้านผมก็บอกกับพี่เกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่สาวชกผมหลายครั้ง แล้วก็บอกกับผมว่าต้องเชียร์อาร์เซนอลสิ ผมจะกลายเป็นแฟนบอลปืนใหญ่ไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากนี้ในครอบครัวก็ยังมีคุณลุงที่เป็นแฟนบอลตัวยงของสิงห์บลูเชลซีทำให้ผมได้ไปดูเกมอาร์เซนอลและเชลซี กับเขาบ่อยๆ มากเลยหรอกครับ ดังนั้นเมื่อผมรู้ตัวว่ากลุ่มของเซอร์มาร์ตินบอสตันกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการประมูลเชลซีหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตอนที่ผมได้ยินผมร้องว้าวออกมาเลย นี่คือโอกาสที่ผมจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมแล้วนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วสำหรับสิงห์บลูนะครับเชลซีณตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อเฟ้นหากลุ่มทุนที่ดีที่สุดในการเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของเชลซี โดยผู้ที่ท้าชิงก็คือสตีเฟนปายูก้านะครับเจ้าของทีมบอสตันเชลติก ชื่อดังของสหรัฐอเมริกา มาร์ตินบอสตันอดีตประธานสโมสรลิเวอร์พูลและทอสโบรีที่เคยซื้อเชลซีเมื่อปี 2019 แต่ถูกอบราโมวิชปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่ 23 เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับ มือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ